สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนโฮมฮัก channel ครับผม วันนี้จะพาพี่น้องมาเบิงการปั่นนะครับ ปั่นนานะครับเด้อ รถ อีสมเฮา นะครับบ่าวเอให้ลุงมาปั่นให้เพื่อเตรียมแปลงนาไว้สำหรับการปักดำนะครับผม อันนี้พร้อมปักดำแล้วนะครับผมกล้าในถาดหลุมอายุได้ยี่สิบสามวันนะครับผมพร้อมปักดำแล้วที่จริงมันพร้อมตั้งแต่ยี่สิบวันแล้วล่ะครับต้นกล้ากันยาวพอดีแล้ว แต่ว่ารถกำลังมีเวลามาปั่นให้นะครับผม อ่า มุนอับหับเลยพี่น้อง น้ำน้ำซ้ำนี่กำลังพอดีเลย อืม อันนี้บ่าวเอไถหุดไว้ตั้งแต่อัน ช่วงดินแห้งๆพุ่นละครับ ไถไว้ละฝนมาตกใส่ ส่วนไห้พุ่นไห้ติดกกสะแบงใหญ่นั่นจังค่อยมาไถตอนมีน้ำนะครับ ปั่นไว้ทั้งสองไห้เลยนะครับ ไห้ข้าวเหนียวดอพี่กุลกับปั่นไว้แล้วแล้ว นะครับ เนี่ย ว่าบ่าวเอสิดำข้าวก่ำก่อน นะครับ ข้าวก่ำใบเขียวก่อนแล้วก็มาดำข้าวก่ำใบม่วง เสร็จแล้วจังค่อยสิไปดำ ข้าวดอพิกุลนะครับ เฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนเฮ็ดไปเทื่อละไห้เทื่อละแปลงเทื่อละล็อกก่อนนะครับผม เนี่ย ละเอียดดีปานหยัง หญ้าเขียวๆนี่หมูเอ็ดเลดไปเลย มันอับหับ เปลี่ยนมุมกันจักหน้อยพี่น้อง มุนดีปานหยังบัด ฮอดมื้อสิดำเขาจังมาไล่ขาด เขาจังมาไล่ขาดหม่องใดมันสูงขาดไล่ ไล่ระดับนะครับไล่ไล่ขี้ตมมัน อ่าหม่องใดมันสูงไล่มันลงมาบ่อนต่ำนะครับ เอารถอีแตกหน่อยเข้ามาขาดแล่นน้ำก้น นะครับ ตอนนี้ก็ให้เพิ่นปั่นไปก่อนหมักดินไว้ก่อนหมักตมไว้ ดูการนาปีนะครับ ปีหกแปดนะครับผมนี่ แปลงข้าวเหนียวก่ำนะครับผม พื้นที่ตรงนี้บ่ถึง ที่กำลังปั่นอยู่นี่บ่ถึงไรนะครับ ประมาณเกือบเกือบสามงานนะครับผมแล้วแล้ว ถึงมาแล้วนะครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ อ่าเป็นลุง ลุงของบ่าวเอ๋เพิ่นก็มาปั่นไว้ สิถอยขึ้นว่าให้สิเก็บมุม อ๋อเก็บมุม อ๋อเข้าข้างคันนา ปึ๊บ เนียนกิ๊บ พุ่นแล้ว เบยคักขนาด เบย สุดยอดเลย แล่นอ้อมคันแท่ เก็บหัวงานเขาเอิ้นเก็บข้างคันแท่เก็บหัวงาน ให้นี่ก็สิมีผักบุ้งหลายแน่นะครับเพราะว่าผักบุ้งมันเกิดอยู่นำอันคันแท่นา หัวผักบุ้งเงาผักบุ้งมันฝังลึก คันมันมีเฉพาะในแปลงนานี่เฮาหลกถิ่มมันก็แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ เฮาหลกในแปลงนาออกแล้วมันก็เหลือในคันแท่มันก็เท้าเครือมาคือเก่า เออผักบุ้งมันก็บ่ค่อย อันนี้ปานใดดอกบ่ค่อยเป็นปัญหาคือจังพวก หญ้าพวกขี้อ้นปานใดดอกเนาะ พวกขี้อ้นพวกต้นโน่นี่มันเป็นปัญหา เวลาคันเฮาบ่หลกบ่ถอนออกนี่เมล็ดมันสิ ปลอมปนมากับพันธุ์ข้าว เออเนียนกริบ ล้างขอบคันนา เบิ่ง โอ้โหดันกระแทกพอ โหด ไปแล้ว รถไถซิ่งโชเฟอร์จอดเก็บผลไม้พร้อม <laughs> บักว่า หน่วยกากสากเลยพี่น้อง คุณน่ะ อิหยังลุง มันสุกแล้ว เดี๋ยวสิซิมบักหว่าพี่น้อง บักหว่าเขา ผลไม้ ฮะ <laughs> ฮะพี่น้องกินผลไม้นำกัน บักหว่าเบอร์รี่ <laughs> ปั่นล่างขี้ตมออกนะครับปั่นล่างลอตเตอรี่ มันสิเป็นหลุมบ่ล่ะลุง หลอนเลย ไปล้างน้ำออกอีกรอบนึง ไปแล้ว